สวัสดีครับ พบกับ Car of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ ควรไม่ควรกับวิธีรักษาสีรถ สำหรับเจ้าของรถทุกคันแล้ว ย่อมรู้ดีว่า รถมีความสำคัญสำหรับคุณแค่ไหน เพราะอย่างนี้ นอกจากการดูแลเครื่องยนต์ ดูแลยาง และวิธีใช้รถให้ประหยัดน้ำมันแล้ว สิ่งสำคัญที่เจ้าของรถไม่ควรมองข้าม นั่นก็คือการดูแลรักษาสีรถ เปรียบไปแล้วก็เหมือนด่านแรก ที่คนจะมองดูรถของคุณ นอกจากยี่ห้อและดีไซน์ วิธีการรักษาสีรถโดยวิธีการง่ายๆ ที่คุณเองก็สามารถทำได้ ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่หรือรถเก่า ที่ผ่านการซ่อมสีมาแล้ว โดยประการแรก เจ้าของรถควรจะรู้ก่อนว่า สาเหตุที่ทำให้เกิดอันตรายแก่สีรถ ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง สาเหตุอย่างแรกนั้นก็คือควัน และฝุ่นละออง ที่เกิดจากโรงงานอุตสาหกรรม น้ำมันดิน หรือยางมะตอย และอื่นๆเป็นต้น ซึ่งปฏิกิริยาเคมีจากสารเหล่านี้ จะทำให้สีผิวของรถถูกทำลาย สาเหตุต่อมาก็คือการสะสมเป็นเวลานานของฝุ่น ฝุ่นละออง และน้ำมันต่างๆ สารปนเปื้อนจากท่อไอเสีย และมลภาวะต่างๆ ซึ่งจะทำให้ผิวสีรถหมองและซีด นอกจากนี้ ขี้นก น้ำเค็ม ยางไม้ และพวกรอยที่เกิดขึ้นจากแมลง ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่ง ที่ทำให้ผิวสีรถเสียไปได้ นอกจากนี้ น้ำยาล้างรถบางชนิด ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ผิวสีเสีย ควรปฏิบัติตามคำแนะนำของโรงงานผู้ผลิตรถยนต์ในการใช้งานให้ถูกต้อง ส่วนการขัดสีผิว เพื่อเพิ่มความเงาและสารใดหรือองค์ประกอบใดๆ เป็นข้อแนะนำขั้นสุดท้าย เพราะว่าการขัดสีเป็นการลอกผิวสีชั้นบนสุดออก การใช้น้ำยาทำความสะอาดที่ถูกต้อง และยาขัดสีโดยตรง จะทำให้รอยต่างๆบนผิวสีลดลง และความเงาที่ดีขึ้น ซึ่งผลิตภัณฑ์ดังกล่าว มีข้อแนะนำว่าให้ใช้ทุกๆสามเดือน หรือขึ้นอยู่กับสภาพการใช้งานของเจ้าของรถ ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับเรื่อง ควรไม่ควรกับวิธีรักษาสีรถ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ดูมีสาระโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆ โปรดกด Subscribe ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ